หลังเกิดปัญหาพบความผิดปกติเกิดขึ้นในโครงการโคบาลชายแดนใต้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เตรียมปรับเงื่อนไขนะคะจะดึงผู้ประกอบการรายอื่นเสนอคุณสมบัติการจำหน่ายวัวแล้วก็จะให้สิทธิเกษตรกรซึ่งเป็นผู้ถือเงินนะคะเลือกซื้อพันธุ์วัวได้ตามราคากลางตลาดด้วยภายใต้เงื่อนไขก็คือต้องมีเอกสารครบถ้วนนะคะแต่ทีนี้ในระหว่างการตรวจสอบก็ไปพบข้อมูลจากรองประธานสภาเกษตรปัตตานีอ้างว่าจริงๆแล้วเกษตรกรถูกโฆษณาชักจูงให้ซื้อวัวจากผู้ประกอบการเพียงรายเดียวเพื่อให้ผ่านการตรวจโรคค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่รับฟังปัญหาการดำเนินโครงการโคบาลชายแดนใต้กับส่วนราชการพร้อมพบปะกับเกษตรกรสองกลุ่มค่ะคือกลุ่มผู้เลี้ยงโคหมู่สองตำบลตันหยงสุโละอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีและกลุ่มบ้านทุ่งใหญ่หมู่หนึ่งตำบลบ้านนอกอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี นายสุรเดชหายีสมาแอร์รองประธานสภาเกษตรจังหวัดปัตตานีพูดถึงกรณีที่ต้องจัดซื้อแม่พันธุ์วัวจากผู้ประกอบการเพียงรายเดียวโดยบอกว่าก่อนที่จะเริ่มโครงการมีผู้ประกอบการฟาร์มวัวที่ติดต่อกับสอบต.ก็คือบริษัทวิชัยฟาร์มจังหวัดนครสวรรค์และทุกครั้งที่มีการประชุมโครงการดังกล่าวกับเกษตรกรจะมีตัวแทนของผู้ประกอบการรายนี้มาด้วยตลอดแล้วก็จะเสนอคุณสมบัติที่คล้ายกับการโฆษณาจูงใจระบุว่าถ้าซื้อแม่วัวกับเอกชนรายนี้จะได้แม่พันธุ์ตรงตามสเปคได้รับการรับรองสุขภาพสัตว์มีบัตรเคลื่อนย้ายที่ถูกต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนพร้อมกับใช้ข้ออ้างเรื่องการตรวจโรคเป็นข้อต่อรองค่ะบอกว่าถ้าไม่เลือกผู้ประกอบการรายนี้อาจจะไม่ผ่านการตรวจโรคทำให้ในช่วงเริ่มเปิดโครงการนำร่องนั้นเกษตรกรจึงมีความมั่นใจที่จะซื้อแม่พันธุ์วัวกับเอกชนรายนี้แต่พอทำสัญญาซื้อขายวัวแล้วก็ส่งมอบกลับไม่ได้แม่พันธุ์ตามสเปค แล้วก็ไม่ทราบที่มา ส่วนเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายจะถูกจัดส่งให้หลังจากเซ็นสัญญาซื้อขายกันไปแล้วซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากเกษตรกรว่ามีผู้ประกอบการเพียงรายเดียวเข้ามาเจรจาซื้อขายวัวค่ะ
เราก็ประชุมทางกลุ่มว่า นะผู้ประกอบการเขามาเสนอนะอย่างนั้นอย่างนั้นว่า ทางเราคิดยังไงพร้อมที่ว่าจะจะจะเข้าโครงการเขาไหมอะไรอย่างนั้นอ่าแต่ทีนี้คือทางกลุ่มก็คือโอเค ครับ อ่าพอทางกลุ่มโอเคเราก็คุยกับผู้ประกอบการ อ่า
ผู้ประกอบการกี่รายที่เราได้ศึกษาที่เราได้หาที่เราได้เจอมีกี่เจ้า
คือที่ลงมาก็คือมีมีมีอยู่เจ้าเดียวครับที่ที่ได้คุยกันอ่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรบอกว่าหลังจากนี้จะต้องเปิดกว้างนะครับแม้จะใช้วิธีการคัดเลือกแต่ต้องเป็นไปตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐครับให้สิทธิ์เกษตรกรได้เลือกคนขายวัวเอกสารต้องมีความพร้อมวัวต้องมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ทั้งการตรวจโรคน้ำหนักแล้วก็รูปพรรณสันฐานเพื่อให้เกษตรกรมั่นใจครับว่าวัวเหล่านี้ผ่านการตรวจโรคปลอดภัย ซึ่งกรมปศุสัตว์จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ หวังว่าโครงการนี้จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และเกษตรกรในพื้นที่จะได้มั่นใจครับ ว่าแม่วัวนั้นมีคุณภาพไม่ให้เป็นภาระ จะได้มั่นใจว่าวัวเนี่ยให้ลูกวัวกับเกษตรกรได้ตามเป้าหมายครับ
ไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าล็อตต่อไปเนี่ยก็คงจะพูดคุยเรื่องของการ การแข่งขันราคามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเลือกเฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะคุยกันในระดับนโยบายไม่เฉพาะเรื่องของวัวนะฮะเพราะฉะนั้นการจัดซื้อจัดจ้างในในจังหวัดห้าชายแดนภาคใต้เนี่ยเคยเคยถูกเคยถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดเรื่องวิธีการงบประมาณว่ามันใช้วิธีการเลือกเฉพาะเจาะจงเนี่ยซึ่งมันเป็นมันเป็นจุดอ่อนของการที่ทำให้เกิดการการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีการปรับกันเช่นกัน
สำหรับปัญหาทั้งหมดที่ได้รับฟังจากเกษตรกรและหน่วยงานในพื้นที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรจะรวบรวมนำเข้าที่ประชุมร่วมกับสอบต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านทางออนไลน์ภายในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อสรุปข้อร้องเรียน และพิจารณาว่าจะปรับแก้เงื่อนไขของโครงการอย่างไรได้บ้าง เพื่อไม่ให้โครงการระยะที่สองนั้นเกิดปัญหาซ้ำค่ะ